ดิฉันจ่าสิบตำรวจหญิงกานต์ธิดายิ้มรอดนะคะครูเมย์เองค่ะ วันนี้นะคะครูเมย์จะมาสอนเกี่ยวกับความขวัญวันเด็กในปี 2520 ค่ะ รักชาติศาสน์กษัตริย์เป็นคุณสมบัติของเยาวชนไทยป.1 พร้อมหรือยังคะ พร้อมแล้วไปดูกันเลยค่ะ วันนี้นะคะที่เราจะเรียนนะคะจะมีของประวัติของนายกคนที่ 14 รู้หรือเปล่าคะว่านายกคนที่ 14 เป็นใครบ้าง รู้ไหมเอ่ย แล้วก็จะเป็นในเรื่องของคำขวัญวันเด็กในปี 2520 ค่ะ แล้วก็เหตุการณ์สำคัญที่เกิดในช่วงปี 2520 นะ เมื่อกี้นี้ที่ครูเมย์บอกไว้ว่านายกคนที่ 14 เป็นใคร อยู่ตรงนี้เลยค่ะ ก็คือนายธานินทร์ไกรวิเชียรนะคะ ซึ่งเป็นนายกคนที่ 14 ค่ะ ซึ่งเขาได้ให้คำขวัญวันเด็ก แห่งชาติในปี 2520 ไว้ว่า รักชาติศาสน์กษัตริย์เป็นคุณสมบัติของ เยาวชนไทยค่ะ คุณขอเล่าอธิบายเกี่ยวกับ ประวัติของนายธานินทร์ไกรวิเชียรนะคะ ก็คือในครม.ในคณะที่ 39 นะคะ นรม.ในตำแหน่ง วันที่ 8 ตุลาคม 2519 ค่ะ โดยคณะปฏิรูปนรม.พ้นตำแหน่งในวันที่ 20 ตุลาคม พุทธศักราช 2520 โดยรัฐประหารนำโดยพลเรือเอกสงัดชลออยู่นะคะ ในวันแถลงนโยบายวันที่ 29 ตุลาคม 2519 ค่ะ ประวัติของนายธานินนะคะ ก็คือเกิดในวันที่ 5 เมษายน พุทธศักราช 2470 ค่ะ ที่กรุงเทพมหานครนะคะ เป็นคนสัญชาติไทย ศาสนาพุทธค่ะ การศึกษานะคะ นายธานินได้ศึกษาที่โรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยค่ะ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์และการเมืองนะคะ ปีพุทธศักราช 2491 นะคะ ศึกษาวิชากฎหมายต่อณมหาวิทยาลัยลอนดอนประเทศอังกฤษนะคะ พุทธศักราช 2496 นะคะ เนติบัณฑิตอังกฤษนะคะ จากสำนักอบรมศึกษากฎหมายของเนติบัณฑิตยสภานะคะ บทบาททางการเมืองนะคะ เมื่อวันที่ 6 ตุลาคม 2519 นะคะ เข้ารับตำแหน่งนายกรัฐมนตรีคนที่ 14 นะคะ หลังจากที่คณะปฏิรูปทางการเมือง แผ่นดินนะคะ โดยการนำของพลเรือเอกสงัดนะคะ ชลออยู่ได้ทำการรัฐประหารรัฐบาลของหม่อมราชวงศ์เสนีปราโมชนะคะ ในวันที่ 20 ตุลาคมนะคะ พุทธศักราช 2520 คณะปฏิรูปการปกครองแผ่นดิน ซึ่งนำโดยพลเรือเอกสงัดชลออยู่นะคะทำการรัฐประหารอีกครั้งค่ะ นายธานินทร์ไกรวิเชียรจึงพ้นจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรี อันนี้จะเป็นรูป ของเหตุการณ์ในวันที่ 20 ตุลาคม 2520 นะคะ อันนี้คือนายอะไรคะ <laughs> โอเค นี่แหละค่ะ คือรูปเหตุการณ์นะคะ เห็นไหมมีรถถังด้วย อันนี้คือเหตุการณ์ปฏิวัติค่ะ ทีนี้นักเรียนคะ จากคำขวัญเมื่อกี้เนี่ยค่ะ ที่บอกว่ารักชาติศาสตร์กษัตริย์เป็นคุณสมบัติของเยาวชนไทยคำว่ารักชาติหนูรักยังไงเอ่ย อ้าวรักยังไงลองคิดไว้ก่อนนะ รักพระมหากษัตริย์รักยังไงคะ รักพระมหากษัตริย์หนูที่หนูบอกว่าหนูรักในหลวงหนูรักยังไงนะ และรักศาสนาล่ะคะรักยังไง ต้องเข้าวัดต้องทำบุญต้องละหมาดใช่ไหม นี่แหละค่ะก็จะบอกว่าการที่นักเรียนรักชาติก็เช่นเรามีความภูมิใจในชาติไทยของเราเนาะ เรามีความรักชาติเรามีความจงรักภักดีต่อพระมหากษัตริย์พวกเราตั้งใจเรียนพวกเรานับถือศาสนาใช่ไหมคะปัจจุบันนี้ไม่จำเป็นนะจะต้องเป็นพุทธเป็นคริสต์เป็นอะไรไม่ค่ะทุกๆศาสนาสอนให้นักเรียนเป็นคนดีนะคะถ้านักเรียนรักทั้งชาติรักทั้งพระมหากษัตริย์และรักทั้งศาสนานี่แหละค่ะจึงเป็นคุณสมบัติของเยาวชนที่ดีของไทยค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในคาบเรียนถัดไปนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย